อื่นนะ จะทำยังไง ก็ตื่นให้เช้าขึ้นสิ ฉันไม่ได้มีทักษะเหมือนคนอื่น จะทำยังไง ก็ฝึกฝนให้มากกว่านี้ซะสิ ในเมื่อคุณไม่มีเหมือนคนอื่นเขา คุณก็จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาก็เท่านั้นเอง โลกที่เราใช้ชีวิตอยู่มันก็เป็นแบบนี้ มันไม่แฟร์แบบนี้แหละ แต่คุณจะสามารถทำมันได้อย่างแน่นอน เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้สิ และคุณจะทำได้ และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรื่องหนึ่งแล้ว การเสียสละที่คุณได้ทำลงไปนั้น มันจะทำให้คุณเลิกฝันลมๆแล้งๆ และเริ่มใช้ชีวิตอย่างจริงๆจังๆสักที พยายามเข้าและสู้ต่อไป ความฝันของเรานั้นอยู่ไม่ไกลเกิน เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างแน่นอน แต่อย่าท้อซะก่อนล่ะ ทุกคน ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind